สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับชุดคู่ลมหนาวสถานใจนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมลุงเนทจะมาล่าชุดนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมจะมาในรูปแบบของตู้ Lucky Wheel นะครับผมหรือว่าสุ่มเปอร์เซ็นต์ในการซื้อไอเทมก่อนนั่นเองนะครับผมก็จะมีไอเทมเยอะๆเลยนะครับจะมีชุดใหม่ด้วยมีท่าทางด้วยนะครับผมนี่ และก็นี่ก็คือเป็น ชุดนะครับ แพ็คลมหนาวสถานใจชายนะครับผมแล้วก็นี่คือ สถานใจผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงนะลมหนาวสถานใจหญิงนะครับผมก็จะมี2ชุดนี้ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ เราจะเอาเป็นชุดผู้ชายดีไหมชุดผู้หญิง ชุดไหนสวย ก็ไม่รู้หรือว่าเอาเป็น2ชุดเลยดีกว่าไหม น้องๆเอาคนน้องๆคนไหนเอาชุดไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ครับลุงเนทจะมา ล่าชุดนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับผมมา สุ่มก่อนนะครับสุ่มเปอร์เซ็นต์ส่วนลดก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บลดสูงสุด9เพชรนะคุณดู นี่ครับ 80% นะครับนี่ ชุดผู้ชายก็จะเหลืออยู่ที่239เพชรนั่นเองนะครับผมก็ จัดเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ และนี่ก็คือชุดแพ็คลมหนาวสถานใจชายนั่นเองนะครับผมเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้ว นะครับเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วนะคนดูเราจะต้องนะครับ สุ่ม เปอร์เซ็นต์ในการส่วนลดกันใหม่นะครับผม โอเค ก็ชุดผู้หญิงเราเอาดีไหมวะ ชุดผู้หญิงอะไรมันสวยอะกูดู หัวเหรอไม่มีอะโอเค เอาเป็นชุดอื่นดีกว่านะครับอ๋อไม่เอานี้ก่อนดีกว่าไหม โทเค็นกลางดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่า refresh เลยแล้วกันนะครับนี่การ refresh นะครับผมจะ refresh ได้ฟรี2ครั้งด้วยกันนะครับผมเฮ้ยนี่ท่านี้อยากได้ท่านี้อยากได้ โอเคมาสุ่มส่วนลดก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ตึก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 อึ้ง85นะครับ โอเคเราได้ท่าทางมา100เพชรนะครับผม104เพชรนะครับ Money Rain นั่นเอง และนี่ก็คือท่าทางที่ ประมาณนี้เลยนะครับมันนี่ ฝนตกเป็นเงินนะครับผมและนี่ก็คือท่าทาง ที่เราได้มานะครับผมแล้วก็นี่คือกล่องสุ่มอะไรวะ นักซิ่งคืออะไรวะ มีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องเอาในกิจกรรมนี้ เอาอะไรอีกดีอ่ะคุณดู refresh ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้นี่ชุดอะไรวะ Winterland แล้วเนี่ย เอาเกมค้างคุณดูโอ้ขออภัยครับโอเคกลับมาใหม่นะครับผมเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ เกมค้างนะครับ BlueStacks มันค้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะ กลับมาใหม่นะครับผมเราสุ่มเป็นอันนี้ดีกว่านะครับเราจะซื้อเป็นกระทะ ice cooker นั่นเองนะครับสุ่มเปอร์เซ็นต์การลดก่อน ได้เท่าไหร่เอ่ย75นะครับไม่เป็นไร เราเอานี้แหละ75นะครับ เมื่อ refresh ครบ2ครั้งแล้วนะครับ2ครั้งฟรี2ครั้งแล้วนะครับเราจะเป็นต้องเสีย เพชรเพิ่มนะครับผมเพื่อการ refresh นั่นเองนะครับผมก็ ชุดผู้หญิงนี่เอาดีไหม คือมันเนี่ยมันอยู่เนี่ย มันยังไม่หายไปไหนเลยอะ refresh 2ครั้งแล้วก็ยังอยู่นะครับผมชุดผู้หญิงโอเค ก็จัดเลยแล้วกันงั้นนะครับผมชุดผู้หญิงก็ให้น้องๆได้ดูนะครับผม ว่าจะได้เท่าไหร่โอ้โหแต่ว่า9เพชรเรายังไม่ออกเลยนะคนดูนี่ โอเค 80% ไม่เป็นไรนะครับผมเท่าชุดผู้ชายเลย239เพชรนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ จะคริสต์มาสจะปีใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ไอเทมชิ้นไหนก็อย่าลืมรีบๆจัดกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ อยากจะได้ไอเทมชิ้นไหนก็อย่าลืมนะครับตอนนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ลุงเน้นหมดไปก็กี่เพชรไม่รู้นะครับผมใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าลุงเนสใช้เพชรไปกี่เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน
I'm the
นะครับ